ทำรังเลี้ยงผึ้งโพรงไทยลงทุนชุดละกี่บาท สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับ วันนี้จะมาอธิบายว่า เลี้ยงผึ้งโพรงไทยครับ ลงทุนรังหนึ่งครับ รังชุดหนึ่งถังเส้าถังรังครับ หนึ่งชุดลงทุนกี่บาทครับ ในกรณีที่เราทำรังเองครับ รังเลี้ยงผึ้งโพรงไทยครับหนึ่งชุดเราลงทุนไม่เยอะครับ ก็มีค่าไม้ครับ ค่าไม้นี่ครับที่ใช้ทำรังครับ ค่าไม้ใช้ทำรังก็ใช้ไม้ทั้งเม็ดห้าเม็ดห้าสิบเซนครับ เป็นไม้หน้าหก กับหน้าห้าครับ หรือจะเป็นหน้าหกสังโคก็ได้ครับ แล้วก็มีไม้นิ้วคูณนิ้ว แล้วก็มีไม้ ไม้โรงครับ ไม้โรงค่าลังครับ รวมแล้วค่าไม้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ค่าตาปูครับ ตาปูที่ใช้โต๊ะลังครับ ค่าตาปูห้าบาทครับ ค่ากระเบื้องครับ กระเบื้องมุงหลังคาตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับยี่สิบห้าบาทครับ ค่าบานพับตัวนี้ครับสองตัวครับสองตัวยี่สิบห้าบาทครับ ต่อไปก็เป็นท่อครับ ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ครับ ท่อหนึ่งเส้นราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เราพามาตัดได้สี่ต้นครับก็ตกต้นละยี่สิบห้าบาทครับ แล้วก็ข้อรถตัวนี้ครับ ข้อรถที่ใช้ สำหรับใส่น้ำมันเครื่องครับ ราคาตัวละหกสิบบาทครับ แล้วก็เราพาไปจ้างกลึงด้านในอีตัวละสิบบาทครับขาจ้าง ขาเล็กครับ เล็กเส้น เล็กเส้นสามหุ่นกับเล็กเส้นสองหุ่นครับ เล็กเส้นสามหุ่นเราตัด ยาวเก้าสิบห้าเซนหนึ่งเส้น เล็กเส้นสองหุ่นตัดยาวอันละยี่สิบเซนสองอันครับ ก็รวมขาเล็กเร็ว สิบห้าบาทครับ และก็มีขาหินขาปูนขาทรายครับ ประมาณสิบบาทครับ รวมค่าใช้จ่ายในการทำรังผึ้งโพรงไทยหนึ่งชุดครับ ประกอบเรียบร้อยเลยหนึ่งชุด ราคาสามร้อยยี่สิบห้าบาทครับ ซึ่งผลที่ได้จากการเลี้ยงผึ้งต่อหนึ่งรังครับ ราคาน้ำผึ้งทั่วไปก็ราคาขวดหนึ่งสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยครับ เราลงทุนหนึ่งชุด เราได้น้ำผึ้งหนึ่งขวด เราก็ลดทุนแล้วครับ ซึ่งต่อไปอีกประมาณสิบปีครับ เราก็เป็นกำไรล้วนๆครับ เพราะรังผึ้งครับเมื่อทางบ่าวมลฟาร์มทำครับรังหนึ่ง มีอายุการใช้งานประมาณยี่สิบปีครับ เพราะฉะนั้นเราลงทุนเลี้ยงผึ้งโพรงไทยครับ เราลงทุนครั้งเดียวครับ เรากินได้ยาวถึงสิบกว่าปีครับ ได้น้ำผึ้งขวดเดียวก็ลดกับการลงทุนแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ